สวัสดีครับ สวัสดี FC ไผ่ทรีพ้อยต์สวัสดีกับทรงผมใหม่ด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างทรงผมใหม่ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ว่ามันเหมาะหรือเปล่า สวัสดีครับ ก็มีบาส NBA Summer League เนี่ยแข่งขันกันทั้งหมด 6 คู่ 2 คู่ครับ วันนี้ที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดวิเคราะห์แล้วแยกแยะเอาไว้ให้ในวันนี้จะเป็น 2 คู่ไหนมาติดตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับพี่ใดครับที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลที่ให้มากกว่าทางด้านหน้าช่อง ตอนนี้นะครับก็มีกลุ่มนำเล่นบาสอยู่นะครับ ก็ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสบรรยากาศบาสไม่ใช่ว่ามีแต่บาสมีฟุตบอลด้วยนะครับ ใครชื่นชอบ2ชนิดกีฬานี้ก็ขออนุญาตครับ ปัดขวาตาลูไฟมันจะมีทางเข้าโรงเรียนบาสเกตบอลอยู่ อ่านคำบรรยายใต้โปรไฟล์สักนิดแล้วสะกิดมาหากัน หรือแอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 ใครสนใจผมจะขึ้นลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิกเข้ามามาเป็นสมาชิกภายในโรงเรียนบาสเกตบอลด้วยกันครับณวันนี้แนวทางที่วางไว้ให้จะเป็นบาสภายในชมรมก็ตอนนี้มีทั้งไทยผู้หญิง แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับที่ให้ไปในรอบเที่ยงแล้วก็เที่ยงครึ่งจอร์เจียเจอแอลเบเนียครับให้ลองที่28แต้มก็3 win ติดที่ให้ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงครึ่งแล้วก็บ่าย2นะครับไม่อยากพลาดแนวทางบาสดีๆครับไม่ใช่ว่ามีแต่บาสซัมเมอร์ลีกบาสในเวลานี้มีทั้งบาสหญิงบาสทีมชาติก็ลองเปิดใจเข้ามานะครับรับรองว่าคุณจะ เจอประตูสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนคู่แรกในวันนี้มาที่คู่ 7 โมงเช้านะครับตามเวลาประเทศไทยเป็นทางด้านชิคาโกบูเจอกับทางด้านยูทาห์แจ๊สบูเองนะครับแข่งมา4เกมละ ชนะ2แพ้2ส่วนแจ๊สเองครับในรายการนี้แข่งมาแล้ว3เกมแพ้ไป3และชนะ1เกมไอ้พวกที่ทำผลงานได้ดีครับในก่อนหน้านี้นะครับช่วงหลังทำไมไม่ลงสนามนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันต้องมาเจอกับชิคาโกบูที่มียูกิคาวามุระทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆในบาสซัมเมอร์ลีกถึงแม้จะมีสรีระที่ตัวเล็กแต่ได้เรื่องของความคล่องแคล่วการเลี้ยงบอลที่ดีและมันสมองในการแอสซิสต์นะครับเข้ามาทดแทนก็ทำให้ชิคาโกบูมีการ flow บอลที่ดีภายใต้การนำทัพของยูกิคาวากุระก็มองนะครับว่าวันนี้ยูทาห์แจ๊สเองเจอกับชิคาโกบูน่าจะเป็นบาสที่ค่อนข้างสูสีกันกับ rate ที่เปิดมาในนี้ครับ 2.5 ก็ถือว่าเบียดกันมากแต่ชิคาโกบูครับเป็นบาสที่ค่อนข้างเล่นเร็วประกอบกับยูทาห์แจ๊สเองก็มีนักบาสที่พอจะทำแต้มระดับ20แต้มได้ถึง2คนครับก็คิดว่าวันนี้ครับ 186.5 ที่เปิดมาก็คิดว่าน่าจะออกไปในทิศทางที่สูงอย่างแน่นอนครับตัวเน้นตัวแรกให้มองสู่ทางด้านชิคาโกบูได้เลยครับคู่ที่2ครับมากันที่ LA Lakers เจอกับ Denver Nuggets คู่นี้สั้นๆง่ายๆเลยคู่นี้อยากให้มองสกอร์ต่ำ177 แต้มไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าคู่นี้ครับไม่น่าจะถึงด้วยการเล่นของ LA Lakers เองเป็นบาสที่ค่อนข้างช้าแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำแต้มเนี่ยถือว่า ไม่ดีเท่าที่ควร ทั้งบอนนี่เจก็ดีดาต้าคเนตเองก็ดีครับ คาดหวังว่าจะมาทำแต้มให้เยอะๆ แต่ที่ผ่านมาครับ ฟอร์มไม่ดี แล้วก็ 2 เกมหลังสุดครับทางด้าน LA Lakers เองเนี่ยก็ออกต่ำไปทั้ง 2 เกมเลยก็คิดว่าเกมนี้ครับจะเป็นการแข่งขันที่ต่ำอีก 1 เกมไผ่จะว่าคิดว่าไม่น่าจะถึง 177 แต้ม 2 คู่ในวันนี้ที่เอามาฝากกันคู่แรกครับให้มองสู่ทางด้านชิคาโกบูลที่ 186.5 และคู่ที่ 2 ให้ไปสกอร์ต่ำทางด้าน LA Lakers ที่ 177 แต้มทุกจัดขัดใจสวนกับ 2 คู่ที่วางให้ทางด้านหน้าช่อง เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ